สวัสดีครับ เอ อาร์ ซี เอช ศูนย์หนึ่ง เก่งทัศนะศรีจุมพล ผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวคนเดียว แต่เกิดจากคนในสังคมพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยกัน และผมก็เชื่อว่าผมมั่นใจว่าผมอ่ะมีแรงผลักดัน แล้วก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนที่ที่จะก้าวผ่านมันไปด้วยกันครับ ครับ passion นี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดกำลังใจจากทุกๆคน และผมก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เอ อาร์ ซี เอช ศูนย์สอง ยาดายาดาแก้วทองคำค่ะ Passion of Change ในความหมายของหนูนะคะ ก็คือการมีความหลงใหลในการเปลี่ยนแปลง ซึ่งหนูมีแรงบันดาลใจที่จะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีนะคะ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยหนูเป็นคนที่ชอบแนะนำคนอื่น ประชาสัมพันธ์คนอื่น ถ้าหนูมีโอกาสได้ทำเช่นแบบแนะนำหลักสูตร แนะนำทุกอย่างที่จะแบบให้ความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับคนอื่นได้ หนูก็ชื่นชอบที่หนูหนูอยากจะทำค่ะ แล้วก็หนูไม่สามารถทำให้ทุกคนมาชอบในตัวหนูได้ มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ทุกคนชอบ หรือว่าชื่นชอบในตัวหนูก็คือทัศนคติของหนูค่ะ ก็คือฝากถึงน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะคะ ที่ดูอยู่นะคะ ก็ให้กำลังใจหนูด้วยนะคะ เอ อาร์ ซี เอช ศูนย์สอง ยาดายาดาแก้วทองคำค่ะ แล้วก็มาดูกิจกรรมมาเชียร์หนูด้วยเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เอ อาร์ ซี เอช ศูนย์สาม ฟุกกิติพันธ์จันปิว Passion of Change สำหรับฟุกนะครับ ก็คือการที่ฟุกได้มาอยู่ตรงนี้ การที่ฟุกได้มาอยู่ตรงนี้ก็คือเป็น passion อย่างหนึ่งที่จะทำให้ฟุกเห็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีขึ้น เป็นคนที่กล้ามากขึ้น กล้าแสดงออกมากขึ้น และมีความมั่นใจมากขึ้น และที่ตรงนี้เป็นเหมือนขั้นหนึ่งที่จะทำให้ฟุกเห็นการพัฒนาตัวเองอย่างก้าวกระโดด แต่ก่อนฟุกเป็นเคยที่ไม่เป็นคนที่ไม่เคยกล้าลงมือทำอะไรเลย สุดท้ายนี้ฟุกก็อยากขอเป็นแรงบันดาลใจและเป็นกำลังใจให้กับคนที่อยากลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ฟุกเชื่อว่าถ้าทุกคนมีความตั้งใจมุ่งมั่นและกล้าที่จะลงมือทำฟุกคิดว่าทุกคนก็ทำได้ครับ ครับ สุดท้ายนี้ฟุกก็อยากขอกำลังใจทุกคนเป็นกำลังใจให้ฟุกด้วยนะครับ และอยากขอให้ทุกคนมาร่วมกิจกรรมนี้เยอะ และอยากเป็นกำลังใจให้ผู้เข้าประกวดทุกคนด้วยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ อาร์ ซี เอส ศูนย์สี่ ฟอนต์สุจิตาเดียนโกพงค่ะ passion ของฟอนต์คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลาค่ะ ฟอนต์พร้อมที่จะรับสิ่งต่างๆ เข้ามาในชีวิต เพื่อเป็นแรงผลักดันในการใช้ชีวิตที่มีความหลากหลายยิ่งขึ้นค่ะ ฟอนต์พร้อมที่จะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำเพื่อพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ และฟอนต์ก็จะเป็นอีกหนึ่งเสียง เพื่อให้สังคมมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ค่ะ อยากให้เพื่อนๆเข้าร่วมกิจกรรม และเข้ามาเชียร์ฟอนต์แน่นะคะ เอ อาร์ ซี เอส ศูนย์สี่ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ อาร์ ซี เอส ศูนย์ห้า บีมบุตรเสียมาศหลังเจซื่อ คือการเปลี่ยนแปลงจะทำให้บีมรู้ว่าจะได้พบกับสิ่งใหม่ๆ และก็มีประสบการณ์มากขึ้น การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้บีมจะทำให้เต็มที่ค่ะ Change coming ค่ะ ขอให้มาเป็นแรงเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้บีมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ อาร์ ซี เอส ศูนย์หก ฟิล์มกุลนัทเทวรักษ์พิทักษ์ค่ะ Passion of Change ของฟิล์มนะคะ คือการมาลงการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ เพื่อเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพ ทัศนคติ และพัฒนาความมั่นใจค่ะ และอยากให้เปลี่ยนแปลงมุมมองความคิดในการแข่งขันครั้งนี้ว่าอย่ายึดติดที่ beauty standard ค่ะ มันอยู่ที่ความสามารถแล้วก็ความ ค่ะ ก็ขอให้ฝากพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจแล้วก็คอยเชียร์ให้ เอ อาร์ ซี เอส ศูนย์หก ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เอ อาร์ ซี เอช ศูนย์เจ็ด เอิร์ธ อัศดาวุฒิ นวมโคกสูงครับ ผมเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงเดือนสถาปัตย์ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่ผมมาพร้อมกับความสามารถและทักษะของผู้นำ ผมพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองและคณะสถาปัตย์ให้ดีที่สุด เอ อาร์ ซี เอช ศูนย์เจ็ด ผมขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ เอ อาร์ ซี เอช ศูนย์แปด กาย สกาย กฤษดาหนุภกานะครับ สำหรับสกายนะครับ สกายคิดว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าหลงใหล สกายอยากจะเป็นกระบอกเสียงเรื่องความงามที่แตกต่าง และไม่จำเป็นต้องสวยตาม beauty standard เสมอไปนะครับสำหรับความสวยและหล่อ ทั้งรูปร่าง สีผิว หน้าตา ชาติพันธุ์ หรือเพศ ไม่ใช่ตัวกำหนดว่าคนเราจะสวยและหล่อเสมอไป แต่เป็นทัศนคติ สมอง และความคิด จะทำให้คนเราสวยจากภายในมาสู่ภายนอก Believe in yourself ทุกคนมีความงามที่แตกต่าง และไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไร ฝากเป็นแรงเชียร์และแรงใจด้วยนะครับสำหรับ เอ อาร์ ซี เอช ศูนย์แปด กายสกายกฤษดาหนุภกาขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เอ อาร์ ซี เอส ศูนย์เก้า ทีมเกียรติศักดิ์กองสำลีครับผม Passion of Change ของผมเอ่อผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเริ่มจากตัวเราเองนะครับ เอ่อหนึ่งในนั้นคือการรักตัวเอง อะไรคือการรักตัวเอง การรักตัวเองคือการที่เราไม่ยอมปล่อยให้ตัวเอง ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ ยากลำบาก หรือทำให้ร่างกายและจิตใจได้รับผลกระทบในเชิงลบ เอ่ออย่างเช่นผมนะครับ ผมมีการพัฒนาตัวเอง การเปลี่ยนแปลงตัวเอง ในด้านศักยภาพ ความสามารถจากคนที่ไม่กล้าพูด ไม่กล้าที่จะแสดงออก สามารถเป็นผู้รับฟังและเป็นผู้นำที่ดีในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ให้กับตัวเองและสังคมต่อไป นั่นคือการ ทำตามอัตลักษณ์ของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ผังเมืองและนฤมิตศิลป์คือผู้มีปัญญาพึงสร้างสรรค์เพื่อมหาชน ขอบคุณครับ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆเอ่อยังไงก็ขอกำลังใจจากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอ อาร์ ซี เอส ศูนย์เก้า ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เอ อาร์ ซี เอช หนึ่งศูนย์ โจอี้อัครวิทย์คมุต คือการเปลี่ยนแปลงครับ โจอี้อยากจะมาเปลี่ยนแปลงทัศนคติความคิดที่ว่าผู้ชายทำไมต้องใส่กางเกง ผู้หญิงทำไมต้องใส่กระโปรง ทำไมผู้ชายต้องชอบสีฟ้า ผู้หญิงต้องชอบสีชมพู ถ้าเรามีสิทธิ์ที่จะแต่งตัวยังไงก็ได้ ชอบอะไรก็ได้ เพศไหนก็ได้ อย่างตัวโจอี้นะครับ ทุกคนอาจจะมองว่าเออภายนอกโจอี้อาจจะเป็นคนแมนๆ แต่ที่จริงโจอี้เป็นคนหลาย character ครับ แล้วถ้าวันนี้โจอี้ได้เป็น ambassador ambassador นะครับ ยิ่งจะตอกย้ำได้ว่าทุกคนยอมรับในตัวที่โจอี้เป็นยอมรับเพศ และดูที่ความสามารถจริงๆ ขอบคุณครับ ขอกำลังใจหน่อยนะครับ โจอี้อัครวิกมุต เอ อาร์ ซี เอช หนึ่งศูนย์ ครับผม
สวัสดีค่ะ เอ อาร์ ซี เอช หนึ่งหนึ่ง พีเชอร์ ธนวัฒน์นาทีค่ะ Passion of Change สำหรับหนูนะคะ ก็คือการที่เรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ไปในทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าสังคมรอบข้างจะบูลลี่เรามากแค่ไหน การที่เรารักตัวเอง มั่นใจในตัวเอง คือการที่ดีที่สุดค่ะ ค่ะ ในวันอังคารที่ ยี่สิบหก นี้นะคะ จะเป็นวัน final แล้วของการประกวด อยากจะให้ทุกคนร่วมมาให้กำลังใจร่วมเชียร์เพื่อนๆทุกคนในการประกวดนี้นะคะ อยากจะให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองว่าการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนั้นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิดค่ะ
สวัสดีครับ ผม ARCH หนึ่งสอง บี บดินเดชวางถา ความหมายของผมมันคือการเปลี่ยนแปลงครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อใครสักคนครับ แล้วการเปลี่ยนแปลงเพื่อใครสักคนนั้น ผมเฝ้าถามมาโดยตลอดว่าผมทำไปเพื่ออะไร ทำไปทำไม เหมือนผมตอนนี้การเปลี่ยนแปลงของผมนั้น เป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อสูญเสียความเป็นตัวเองครับ แต่ผมลืมเฝ้าถามใครสักคนครับที่ผมจะต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อเขา นั่นก็คือตัวผมเองครับ นี่แหละครับการเปลี่ยนแปลงของผม ไอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ชาวสถาปัตย์ผมขอกำลังใจ ในการมาประกวดครั้งนี้ของผมตัวนะครับ เพื่อให้ผมได้ประสบความสำเร็จในการที่ผมจะต้อง ทำในครั้งนี้ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวตัวนะครับ ดีนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ARCH หนึ่งสาม ตองศิริลักษณ์คงนุ่มค่ะ สำหรับตองนะคะ ตองเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างอยู่แล้วค่ะ และตองก็มีความสามารถพิเศษด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง เล่นดนตรี หรือเล่นกีฬาค่ะ อันนี้ตองก็สามารถทำได้นะคะ และการที่ตองได้มาลงประกวด Ambassador ในครั้งนี้นะคะ ตองรู้สึกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงสำหรับตองมาก ๆ เลย เพราะว่าตองไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน ส่วนตัวแล้วเป็นคนที่มีบุคลิกห้าวเลยค่ะ หลาย ๆ คนอาจจะมองว่า เฮ้ยบุคลิกอย่างนี้ทำได้หรือเปล่าเนี่ย จะรอดไหม คือสสำหรับตองตองคิดว่า เราสามารถทำได้ทุกอย่างที่เราอยากจะทำ และเราก็มั่นใจแล้วก็เป็นตัวของตัวเองค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆเชียร์ตองกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ARCH หนึ่งสี่ มาชาไตรภพงามสง่าค่ะ Passion of Change ของมาชาคือความฝันค่ะ ทุกคนมีความฝัน มาชาก็มีความฝัน ชาฝันว่าที่จะเป็นดีไซเนอร์ชื่อดังระดับประเทศ และชาก็จะนำความรู้ที่ชามีมาพัฒนาแฟชั่นในบ้านเราให้ก้าวกระโดดสู่นอกประเทศค่ะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆ คะช่วยมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องมาชาด้วยนะคะ หมายเลข หนึ่งสี่ มาชาไตรภพงามสง่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผม ARCH หนึ่งห้า พุทธปรเมศบุญธานัง สำหรับผมนะครับ Passion of Change ของผมก็คือการที่ผมได้เปลี่ยนตัวเอง จากที่ผมเคยอยู่มัธยม ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าที่แสดงออก พอผมขึ้นมหาลัยมา ผมเลยเลือกที่จะลงประกวด เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้ผมมีความกล้ามากขึ้น ให้ได้กล้าที่แสดงออก เพราะว่าผมอะอยากที่จะมี ความกล้าที่จะ ใช้ชีวิตในชีวิตใช้ชีวิตมหาลัยให้ดีกว่าเดิมครับ ก็ ขอ ความกรุณาขอกำลังใจนิดนึงนะครับจากทุกคนทั้งคนที่อยู่ ในคณะและคนที่อยู่นอกคณะอยากให้เข้ามาเชียร์และให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ A R C H หนึ่งหก P P สุธิดาชาแสนค่ะ ค่ะสำหรับ พี พี แล้วนะคะ คือการพัฒนาตัวเองค่ะ การศึกษาค้นคว้าสิ่งใหม่ๆ และหาประสบการณ์ใหม่ๆ ให้ตัวเองอยู่เสมอ ค่ะ ขอให้เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ พี พี ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมเอ่อ A R C H หนึ่งเจ็ด ทีม พานุรังสรรค์นินมาศ สำหรับผมนะครับ ผมไม่ใช่คนเก่ง และผมก็ไม่ใช่คนที่กล้าแสดงออก ผมพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง และเรียนรู้เพื่อที่จะเป็น brand ambassador ของคณะสถาปัตยกรรมครับ ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าผมจะทำได้และจะทำมันได้ดีด้วย ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เอิร์ธ A R C H หนึ่งแปด พงศธรพันธ์หนองบัวค่ะ Passion of Change สำหรับเอิร์ธนะคะก็คือการที่เอิร์ธมาลงสมัครในครั้งนี้ค่ะ เพราะว่าเอิร์ธต้องการที่จะพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่กล้าแสดงออกมากขึ้น และต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้มีความกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำค่ะ เพื่อที่จะได้เอาไปใช้ในงานต่อๆไปให้เกิดประโยชน์ค่ะขอบคุณค่ะ ก็ก็อยากให้ฝากทุกคนนะคะ A R C H หนึ่งแปด นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ A R C H หนึ่งเก้า ส้มปริยาถาวโรค่ะ สำหรับส้มนะคะ Passion of Change ของส้มคือ ส้มอยากปรับเปลี่ยนทัศนคติของส้ม ว่าไม่ต้องเป็นต้องสวยแบบ Beauty Standard ก็ได้ เพราะทุกคนมีศักยภาพในตัวเอง ส้มอยากให้ทุกคนมีความมั่นใจค่ะ อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ A R C H หนึ่งเก้า ส้มด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ A R C H สองศูนย์ แตงกวาจีพรกรสิทธิ์ค่ะ Passion ของหนูก็คือการเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ เพราะหนูคิดว่า เราเริ่มต้นจากตัวเองเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดค่ะ ถ้าเรามองดูตัวเองรู้ว่าตัวเองชอบอะไรทำอะไรมาได้ดี และดึงศักยภาพนั้นออกมา เราจะสามารถทำมันได้อย่างมีความสุขค่ะ อย่างเช่นวันนี้ที่หนูได้ลงประกวด Ambassador ของคณะ เพราะว่าหนูมีความกล้าแสดงออก กล้าพูด แล้วก็มีทัศนคติที่ดีค่ะ หนูจึงลงประกวดและมายืนอยู่จุดนี้ค่ะ ในวันนี้หนูเลยอยากจะให้กำลังใจสำหรับคนที่ ไม่กล้าแสดงออกหรือว่ายัง ไม่ออกมาทำในสิ่งที่ตัวเองชอบหรือว่ายังอายอยู่ออกมาทำลงมือทำแล้วเราจะมีความสุขกับสิ่งที่เราทำค่ะ เพราะว่าหนูคิดว่า เราจะเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นและดีที่สุดได้ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอกำลังใจพี่น้องๆช่วยเชียร์ด้วยนะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ฝาก A R C H สองศูนย์ ไว้ด้วยอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ อ่า A R C H สองหนึ่งครับริวอนุรักษ์ครับผม ครับสำหรับผมนะครับ คือผมต้องการอยากเห็นความแตกต่างนะครับ ก็คืออยากให้อ่าความครอบครัวนะครับ ช่วยอ่าเข้าใจความรู้สึกของอาวัยรุ่นยุคใหม่นะครับ ที่กำลังจะหาเส้นทางเดินของตนเองครับ อยากให้เขาอ่ารับฟังและอ่าทำความเข้าใจกับเขามากขึ้นครับและก็สู้ๆนะครับ อย่าย่อท้อแล้วก็ใช้เหตุผลให้มากขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ ดิวเชื่อว่า ทุกปัญหาทุกอุปสรรคนะครับ จะผ่านพ้นได้ไปด้วยดีนะครับ ถ้าทุกคนมีสติขอบคุณครับ ครับต่อก็ขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ช่วยให้กำลังใจและเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้กับดิวด้วยนะคะขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ A R C H สองสอง ปลายหทัยชนกปัทมะค่ะ เอ่อสำหรับตัวหนูหนูคิดว่า เอ่อ Passion of Change เนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ อย่างเช่นหนู หนูที่แต่ก่อนเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกแล้วก็ไม่มีความมั่นใจเลยค่ะ หนูก็ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะว่าด้วยสังคมที่ใหม่แล้วก็อะไรที่มันใหม่ๆในมหาลัย มันใหม่สำหรับหนูหมดเลยค่ะ หนูก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราเริ่มทำอะไรใหม่ๆ โดยที่ มันอาจจะท้าทายสำหรับตัวเอง หรือว่ามันอาจจะยาก แต่ว่าถ้าเราทำได้มันก็ถือว่าเราได้ก้าวผ่านความกลัวของเราได้ค่ะ แล้วก็ หนูคิดว่าหนูสามารถ เปลี่ยนจากคนที่ไม่กล้าแสดงออกอะค่ะ เป็นคนที่สามารถสร้าง connection ได้เยอะๆ เพราะว่าหนูมั่นใจว่าการสร้าง connection เนี่ย มันส่งผลดีทั้งต่อตัวหนูแล้วก็คนรอบข้างได้ค่ะ ค่ะ ยังไงก็ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะคะ
สวัสดีครับ A R C H สองสามกรธนากรเกตุทนครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ คนเราย่อมมีโอกาสครับ แต่โอกาสนั้นอาจจะได้มาไม่เท่ากันครับ ดังนั้นหากพวกเรามีโอกาสนะครับ จงคว้าโอกาสเอาไว้ และนำโอกาสนั้นมาเปลี่ยนแปลเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวเองครับ ยังไงก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ ช่วยมาเชียร์ผมแล้วก็ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ